สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงในด้านความรักนะคะ ประจำเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ จะเป็นดวงของคนที่เกิดในเดือนเมษายนนะคะ เป็นการดูดวงในด้านความรักนะคะ คนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ คนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ วันนี้หมอมาแปลกเนาะ ทุกคนอาจจะแปลกใจนะคะ วันนี้เป็นการดูดวงในด้านความรักล้วนๆเลยนะคะ ประจำเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ จะไม่ได้ดูดวงในด้านการงานการเงินสุขภาพความความรักวันนี้เน้นความรักอย่างเดียวเลยนะคะอ่าเปลี่ยนบ้างนะลูกดวงจะได้ไม่เบื่อหมอนิ่มนะคะอ่ะอันดับแรกคนที่เกิดในเดือนเมษายนนะคะ เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปในด้านความรัก อธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อยแล้วขอให้หมอนะคะ จับไพ่ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามา อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอด้วยนะคะ คอมเมนต์ได้เนาะ รับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนำไปปรับใช้นะคะ หรือแก้ไขในชีวิตคู่ที่คุณดำรงชีวิตอยู่ก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะ ดูเป็น guideline พอค่ะ ไม่ต้องไปเครียดหรือซีเรียสกับไพ่ที่หมอเปิดนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีไปแค่นั้นเองนะ มาดูเลยค่ะ ความรักของคนที่เกิดในเดือนเมษายนนะคะ ประจำเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนที่มีคู่มีครอบครัวเป็นอย่างไรบ้างค่ะ อ่าคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ในเดือนนี้จะหวานโรแมนติกกันมากขึ้นนะคะ รู้สึกว่านึกถึงพลังงานด้านเก่าๆในความรักหรือว่าตอนแรกที่เจอกันนะคะ รู้สึกมีความสัมพันธ์ทำไมตรีด้านที่ดีมากขึ้น หรือบางคนบางกรณีอาจจะซื้อตั๋วเที่ยวบินนะคะ ให้แฟนหรือสามีภรรยาไปเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือฮันนีมูนก็ได้ สิ่งที่หมอบอกมีของขวัญของกำนัลของถูกใจให้กันในวาระของขวัญวันเกิดหรือว่าวันครบรอบแต่งงานต่างๆนะคะ ในวันนี้หรือบางคนบางกรณีจะรู้สึกว่าพาแฟนไปท่องเที่ยวนะคะ รู้สึกสบายใจ เลี้ยงดูแฟนดีขึ้น หรือว่าเปย์แฟนหนักขึ้นในเดือนนี้ก็ได้ ความสัมพันธ์ความรู้สึกยิ่งเป็นความรักทางกายหมอมองว่าใช้เวลาระยะเวลาที่กว่าจะเจอกันมันมีความคิดถึงความห่วง ความหวงนะคะ ความหึงหวงกันเยอะ แต่ถามว่าโอเคไหมโอเคระดับหนึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ คุยกันได้ทุกวันหรือว่า เขาเรียกอะไรนะ สานสัมพันธ์กำลังใจซึ่งกันและกันดีขึ้นในช่วงนี้ คนที่มีคู่มีครอบครัวรู้สึกว่าแน่นหนักแน่นในความรู้สึกกันมากขึ้น จากที่เคยง้องแง้งกันมาสักระยะสักพักหนึ่งเข้าใจปรับตัว เคลียร์ตัวเองได้มาก หรือบางคนบางกรณีเขาอาจจะ เคยเจ้าชู้มาก่อนมันเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายในไพ่วันนี้นะคะ แต่เขาปรับปรุงตัวเองดีขึ้นแล้วเขาทำตัวเองให้เป็นผู้นำครอบครัวที่ดี หรือว่าเป็นภรรยาเป็นสามีที่ดีในวันนี้นะคะ เราก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลหรือความกลัวหรือความเกรงใจซึ่งกันและกัน เขาอาจจะให้เกียรติซึ่งกันและกันก็ดีขึ้นในวันนี้นะคะ สิ่งที่หมอเห็นเนาะไม่รับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป เพราะว่าขยันตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินในช่วงนี้เก็บหอมรอมริบอยากสร้างเนื้อสร้างตัวหรือทำให้สามีภรรยาภูมิใจนะคะ หรือตัวของพ่อแม่ภูมิใจเราก็ได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกเม้นรับพลังงานด้านนี้ไป มาดูด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าเกิดยังง้องแง้งกับคนเก่าอยู่ก็มีโอกาส return ได้ แต่ความรู้สึกคุณอยาก move on มากกว่า หรือถ้าเกิดกลับมาก็เหมือนว่าคุยขอฐานะเป็นเพื่อน ขอสถานะเป็นเพื่อนแล้วลดสถานะเป็นแฟนกันไปนะคะ เขาก็มีความรู้สึกตามตื้อเราหึงหวงเรา แต่บางคนบางกรณีต้องฟังหมอให้ดีๆนะ ในกรณีคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย บางคนน่ะอาจจะเลิกลาในความสัมพันธ์ไป อาจจะเป็นเราที่เป็นฝ่ายงี่เง่า จ้องตามอยากรู้ความเคลื่อนไหวเขามากเกินไปในโลกโซเชียลออนไลน์ หรือว่าเริ่มปากเสียค่ะ บอกเขาว่าจะเลิกก็เลิกไปเลย แล้วแฟนเราเลยน้อยใจเลิกกันไปจริงๆเนี้ย แล้วเราจะรู้สึกเสียใจทีหลัง แล้วจะของ้อกลับคืนมา มันก็เป็นอะไรที่ยากนิดนึงนะ สิ่งที่หมอบอก เพราะเขารู้สึกว่าทำแบบเดิมๆซ้ำๆหลายรอบแล้ว หรือคุณไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้นะคะ หรือตัวเขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้ ไพ่มันจะสลับสับเปลี่ยนกันได้ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใจร้อนผีผามวี่วาม ในวันนี้หัดมีเหตุผลมากขึ้น เคลียร์อะไรให้ลงตัวกันมากขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ return เช่นกัน แต่มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าเป็นชาวต่างชาติต่างภาษารักทางไกลเนี่ย เพราะบางคนนะเขารักเรามาก เพราะแคร์เรามาก พอวันหนึ่งเราทำไม่ดีกับเขา หรือเขารู้สึกไม่สบายใจ หรือเรื่องโดยเราไปเจ้าชู้นอกใจ หรือเราแอบเที่ยว เขาบอกว่าไม่เที่ยว เขาส่งเสียดูแลเรา แล้วเรากลับไปเที่ยวไปเงี้ย แล้วมาง้อขอเขาคืนดีเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับเรามากนะ ในไพ่วันนี้ค่ะ อาจจะเป็นตัวเราหรือเป็นตัวเขา มันอาจจะสลับกันได้เนาะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ เพราะหมอไม่ได้เฟกไพ่ขึ้นมาเป็นการจับสดในทุกครั้งในการดูดวงออนไลน์นะคะ มาดูกันเลยในด้านของ คนที่โสดเนี่ยมีโอกาสนะคะ ที่ว่าคุณอาจจะดิวกับใครบางคนที่แบบว่ารู้จักกันมาสักระยะหนึ่งหรืออาจจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก็ได้นะคะเขาอาจจะตกลงปรงใจขอเราเป็นแฟนนะคะ หรือมั่นหมายเราไว้ในตอนนี้ชั่วโมงนี้ก็ได้ สิ่งที่หมอบอกเพราะรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเขาชัวร์กับเราหรือว่ามันเป็นรักที่แบบว่าพรหมลิขิตนำพามาก็ได้ หรือบางคนบางกรณีอ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพระแม่นะคะ ขอนู่นขอนี่ขอนั่นจนวันหนึ่งเราเจอคนที่มันไม่ดีเข้ามาในชีวิตเรารู้สึกเราไม่อยากพร้อมหรือมีใคร แต่วันนี้ชีวิตเรารู้สึกว่าเราพร้อมในทุกด้านแล้ว คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ support คุณมาตลอดก็ได้ หรือเขาไม่เคยทิ้งเราไปไหนก็ได้นะคะ แต่เรายังไม่ให้สถานะเขาแค่นั้นเองสิ่งที่หมอบอก วันนี้อาจจะได้ return นะคะ ฟื้นฟูความรู้สึกกำลังใจนะคะ พลังงานด้านที่ดีกลับมา แล้วเขารู้สึกว่าเขาก็รักเรารอเราได้ ต่อให้นานแค่ไหนก็รอเนาะ สิ่ง สิ่งที่หมอบอกค่ะ เหมือนเพลงเลยนานแค่ไหนก็รอค่ะ เขาพร้อมที่จะกลับมา แล้วถ้าเกิดว่าเราตบปากรับคำเขานะคะ ขอเป็นแฟนหมอมองว่าเขาโอเค เขาตกลงกับเราเลยนะคะ เพราะหมอมองว่าเขาก็รอจังหวะนี้มานานสักพักระยะหนึ่งแล้วเขาก็กลัวไหมถามว่าเขาก็มีความกลัวความกังวลว่าคุณเป็นคนที่ใจแข็งอะค่ะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว ถ้าเกิดว่าไม่เอาคือไม่เอา ถ้าใช่คือใช่ ไม่ชอบคือไม่ชอบ ลักษณะประมาณนี้ แต่สุดท้ายเขาก็ทลายกำแพงความรู้สึกในใจคุณได้ หรือบางคนบางกรณีอาจจะโรแมนติกนิดนึงอะไปเจอไปเที่ยว ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอาจจะเจอคนคนนี้แล้วแบบปิ๊งปังกันก็ได้ สิ่งที่หมอบอกนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีไปนะคะ ให้กำลังใจตัวเองโฟกัสสิ่งที่ดีพลังงานด้านที่ใช่นะคะสำหรับคนที่เกิดในเดือนเมษายนนะเป็นพลังงานด้านบวกนะคะ อาจจะพร้อมแต่งนะคะ พร้อม marry เลยพร้อมมา be girlfriend boyfriend ก็ได้นะคะ ในเดือนนี้ช่วงนี้นะสิ่งที่หมอบอกนะคะหรือว่า booking กันไว้ก่อนนะคะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะเพราะดวงคุณอาจจะสมพงกันจริง ๆนะคะ หมอนิ่มเป็นกำลังใจขอให้ทุกคู่ที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ เป็นพลังงานด้านที่ใช่ แล้วก็คนที่ศีลเสมอกันได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายเช่นกันนะคะ หมอเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่เลยนะคะ รักและให้เกียรติตัวเองมากๆนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ